สวัสดีครับท่านกำลังฟังรายการพลังชีวิต จากเจริญยธิกุลนะครับ เราจะมาดูชีวิตโมเสสในช่วงของ เริ่มสู่การตกต่ำนะครับ แต่การตกต่ำนี้ถ้าเรามองในมุมของมนุษย์คือโอ้มันกำลังแย่ แต่ในสายตาพระเจ้านะครับมันกำลังจะรุ่ง <laughs> เพราะว่า โมเสสจำเป็นต้องออกจากอียิปต์นะครับไปพบพระเจ้าเลยนะครับ ก็เหมือนกับ ชีวิตโยเซฟต้องออกจากบ้านนะครับเพื่อไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่า ดังนั้นวิธีคิดของมนุษย์ก็จะต่างกับวิธีคิดของพระเจ้านะครับของมนุษย์เนี่ยถือว่า ไปชดใช้กรรมหรือทำบาปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้ยากลำบาก แต่วิถีของพระเจ้าคือ วิถีทางแห่งยากลำบากนั้นจะได้พบพระเจ้า จึงมีเพลงหนึ่งนะครับที่บอกว่าในยามมืดมิด ในยามที่เราได้ พบกับการทรงสถิตของพระเจ้า อพยพบทที่2ข้อที่11บอกว่าเมื่อโมเสสเติบโต เป็นหนุ่มแล้ว วันหนึ่งเขาไปหาคนชนชาติเดียวกันกับเขา เห็นพวกเขาต้องตรากตรำทำงานหนัก และ ได้เห็นชาวอียิปต์คนหนึ่งทุบตีชาวฮิบรูชนชาติเดียวกันกับตน โมเสส เหลียวซ้ายและขวาเห็นว่าไม่มีใคร จึงฆ่าชาวอียิปต์คนนั้นแล้วหมกไว้ในทราย วันต่อมาเมื่อเขาออกไปและเห็นชาวฮิบรูสองคนต่อสู้กัน จึงถามคนที่เป็นฝ่ายผิดว่า ทำไม ถึงทุบตีพี่น้องชาวฮิบรูของตนอย่างนี้ คนนั้นกล่าวว่า ใครตั้งเจ้า เป็นนายปกครอง และเป็นตุลาการตัดสินพวกเรา เจ้าคิดจะฆ่าฉัน อย่างที่ฆ่าชาวอียิปต์อย่างนั้นหรือโมเสสตกใจกลัวและคิดว่า ผู้คนคงรู้สิ่งที่เรากำลังทำกันหมดแล้วเราจะมาดูตรงนี้นะครับ คือในตรงนี้ โมเสสเป็นหนุ่มแล้วนะครับจากประวัติศาสตร์หรือจากพระคัมภีร์ที่อ้างอิงนะครับ ตอนนี้โมเสสอายุ40ปีดังนั้นคนยิวเนี่ย พี่น้องสังเกตนะครับคนจีนนะคนจีนเขานับว่าอายุ40ปีเนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะครับ คนฮิบรูเนี่ยถือว่า40นี่คือเป็นหนุ่มเลยนะครับ ดูได้จากพระธรรมกิจการบทที่7ข้อที่23ก็ถ้า เรา เห็นตรงนี้เราจึงเห็นว่า คนไทยนะนับว่าหนุ่มเนี่ยก็คงอายุประมาณในปัจจุบันนะครับก็ เป็นไปได้ว่าวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปการศึกษาเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปเนี่ยก็เด็กหนุ่มก็ 17 18 ก็ถือว่าเป็นหนุ่มแล้วไปทำบัตรประชาชนแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในวัฒนธรรมชาวฮิบรู ในสมัยนั้นนะครับหรือชาวอียิปต์เนี่ยถือว่า เด็กหนุ่ม นะก็ประมาณ40ในตรงนี้ สิ่งที่ น่าสนใจก็คือว่า ปรากฏว่า โมเสสก็คงรับการปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะครับจาก แม่ ซึ่งเป็นชาวฮิบรูนะ ก็เห็นชาวฮิบรูโดนข่มเหงก็สงสาร เพราะตัวโมเสสก็คงรู้ตัวว่าเขาเนี่ยแท้จริงแล้วคือชาวฮิบรู เขาก็เลยไปฆ่า ผู้ที่ควบคุมงานชาวอียิปต์ และต่อมาชาวฮิบรูก็ทะเลาะกันเองด้วยนะครับ โมเสสก็หวังดีว่าจะไปตักเตือน สุดท้ายชาวฮิบรูนั้นก็ พูดนะครับว่าคุณเป็นใครอ่ะ มาเป็นตุลาการของเราหรืออย่าคิดว่าพวกเราไม่เห็นนะตอนที่คุณฆ่านายงานของเราอ่ะชาวอียิปต์ทำให้โมเสสนะครับ ก็ ตกใจนะครับ ซึ่ง คำพูดภาษาฮิบรูนะครับคำว่าท่านเป็นตุลาการแก่เราหรือ ซึ่งหมายถึงผู้ปลดปล่อยเราด้วยนะครับคือมันเหมือนกับไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่ว่าโมเสสนะครับเหมือนกับพูดพยากรณ์ถึงโมเสสในอนาคตนะครับ ที่ใช้คำว่าท่านคือตุลาการเราหรือในภาษาฮิบรูนะครับ มันแฝงคำว่าท่านคือผู้ปลดปล่อยนั่นหรือ นะซึ่งใน ตรงนี้ เขาไม่รู้ว่าอีก40ปีต่อไปเนี่ย โมเสสจะมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ตุลาการแล้วนะครับแต่จะเป็นผู้ปลดปล่อยของพวกเขา จริงๆก็อันนี้ก็มีความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เพราะว่าพระคัมภีร์ฉบับฮิบรู มันแฝงคำว่าท่านคือผู้ปลดปล่อยหรือนะครับ ก็ โมเสสก็เลย ตกใจเหมือนกันนะครับโอ้ที่เรา แอบฆ่าชาวอียิปต์นั้น <laughs> มีคนเห็นด้วยนะครับในตรงนี้ บางครั้งหลายคำพูดของมนุษย์เนี่ยมันก็แฝงไปด้วย คำเผยวจนะหรือว่าคำเตือนสติ ให้กับเรานะครับในตรงนี้แต่โมเสสคงยังไม่รู้ตัวว่า ในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นตุลาการจริงๆนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตุลาการของพระเจ้ามาจัดการกับฟาโรห์ไงแล้วจากนั้นเขาจะได้นำชาวอิสราเอลออกจาก อียิปต์ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าระดับโมเสสเนี่ย เป็นถึงราชโอรสของพระธิดาฟาโรห์เนี่ย ทุสโมเสสเนี่ยต้องรอบคอบแน่นอนนะครับ จะฆ่าใครสักคนเนี่ยต้อง ดูตาม้าตาเรือด้วยไม่ใช่จะฆ่าก็ฆ่าเลยนะฮะแต่เป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นี้ เหมือนพระเจ้าอนุญาตนะครับให้มีคนแอบเห็นแกฆ่าคนเนี่ยเพื่อเป็นการฉุดโมเสส ให้โมเสสได้หนีออกจากอียิปต์ อันนี้ก็ เป็นอีกข้อคิด ให้กับเราในตอนนี้นะครับ ต่อมาเราดูในข้อที่15เมื่อฟาโรห์ทรงทราบเรื่องก็พยายามจะประหารโมเสส แต่โมเสสหนีฟาโรห์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนมีเดียน ขณะที่เขานั่งอยู่ริมบ่อน้ำแห่งหนึ่ง มีหญิงสาว7 คนซึ่งเป็นธิดาของปุโรหิตชาวมีเดียน ออกมาตักน้ำใส่รางให้ฝูงสัตว์ของบิดากิน แล้วมีพวกคนเลี้ยงแกะมาไล่หญิงสาวเหล่านั้นแต่โมเสสลุกขึ้นมาช่วยและให้น้ำแก่ฝูงสัตว์ของพวกนาง ในข้อที่ 16-17 นี้ ก็ได้เห็นว่า โมเสสนั้นไม่เพียงแต่มีวิชาการทางด้านความรู้นะครับแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องเรียนรู้เป็นลูกของกษัตริย์ทางด้านของ เศรษฐศาสตร์หรือว่าในด้านของวิชาการทางทหารนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย กษัตริย์ต้องออกรบนะนำรบดังนั้น ราชทายาทก็ต้องฝึกรบด้วยเหตุนี้เองทำให้โมเสสต่อสู้กับพวกคนเลี้ยงแกะเป็นกลุ่มใหญ่ได้เพราะว่าโมเสสมีความสามารถในด้านของการต่อสู้ด้วย ราชโอรสก็ต้องเรียนรู้นะครับในการที่จะ การขี่ม้า การควบคุมฝูงคน หรือว่าการปกครองหรือการใช้ดาบ โมเสสจึงสามารถเอาตัวรอดได้ เรื่องราวของโมเสสเนี่ยก็คงแพร่ไปถึงฟาโรห์นะครับฟาโรห์ก็โกรธนะครับว่า พี่น้องเราต้องเข้าใจนะครับว่าฟาโรห์ก็ย่อมรู้ดีว่า ภรรยา ของพระองค์เนี่ย ตามประวัติศาสตร์มีสองมุมนะครับ บางตำราว่าเป็นลูกสาว บางตำราว่าเป็นภรรยาเอาละแต่เราจะไม่คิดตรงนี้เพราะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ เราจะมองมุมว่าแน่นอนฟาโรห์ต้องรู้ว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกชาวอียิปต์ ลูกคนนี้นะครับเป็นลูกชาวฮิบรู ด้วยนี้เองฟาโรห์จึงโกรธมากเลยครับจึงพยายามจะไล่ฆ่าโมเสสและโมเสสก็หนีไปที่แผ่นดิน มีเดียน ซึ่ง แผ่นดินมีเดียเนี่ยสำคัญนะครับ เหมือนพระเจ้าดลบันดาลใจอีกละเพราะว่าแผ่นดินมีเดียนี้ เป็นชื่อตั้งตามบุตรคนเล็กของอับราฮัม ปฐมกาลบทที่25ข้อที่2นะดังนั้น แผ่นดินมีเดียน จึงอยู่สองด้านของทะเลแดงด้านตะวันออกคืออ่าวอาคาบา นะแล้วก็ดินแดนนี้แห้งแล้งแล้วก็มี สถานที่เป็นที่ร้างผู้คนจึงแตกต่างจากบ้านเดิมของโมเสสในวังหลวงอย่างสิ้นเชิงโมเสสก็อาศัยอยู่ในแผ่นดินมีเดียนี้40ปีนะอ้างจากกิจการบทที่7ข้อที่29ถึง30ถ้าหากว่าดูตรงนี้เราก็จะพบว่าโมเสสเนี่ย หนีไปแผ่นดินมีเดียเนี่ยเหมือนพระเจ้าดลใจนำอีกนะครับเพราะว่าเขาต้องได้ภรรยาที่มีพ่อมีแม่ที่ เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าเหมือนกันนะครับพระเจ้าก็ดลบันดาลหนีไปที่ตั้งของน้องคนเล็กของอับราฮัมที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินมีเดียน เนี่ย ก็ ในข้อนี้ เรา ก็ได้พบอีกจุดหนึ่งนะครับว่าส่วนใหญ่คนของพระเจ้าเนี่ย ที่พระเจ้าใช้มักจะต้องระหกระเหเร่ร่อนทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโยเซฟยาโคบอับราฮัม แม้กระทั่งคนยิวในช่วงยุคหลังนี้นะครับก็อพยพตลอดนะครับกว่าจะได้มีประเทศเนี่ยเพิ่งประมาณ6ปีที่ผ่านมาเนี่ย อพยพกันมาตั้งแต่นะครับ 4,000 ปีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เราก็เห็นว่าพระเจ้าก็ทรงดลบันดาลนะครับให้โมเสสต้องมามีครอบครัว ที่จะต้องเชื่อในพระเจ้าแล้วต่อไปเนี่ยพ่อตาโมเสสคนนี้จะมาช่วยโมเสสบริหารในอนาคต ก็จึงบอกว่า โมเสสจะได้มามีภรรยาที่แผ่นดินมีเดียนะครับพระเจ้าก็นำเรื่องคู่ครองอีกว่า ทำให้เราได้เห็นว่าพี่น้อง เรื่องคู่ครองนี่นะ คนรักเนี่ย ถ้าพระเจ้าจะนำนะครับ เหมือนเราไม่รู้ตัวเนี่ยพระเจ้าก็นำเนี่ยนำโมเสสมามีเดียเนี่ย แล้วต่อมาก็คงจะได้ ลูกสาวของปุโรหิตของชาวมีเดียนี้นะครับมาเป็นลูกสาวคือนางศิลปาเนี่ยเป็นภรรยา พระเจ้าจะเตรียมหมดเลยนะครับขนาด หนีลี้ภัยนะออกมานะยังไปเจอนะครับคู่ครองที่พระเจ้าเตรียมให้นะ แล้วภรรยาคนนี้ก็สนับสนุนโมเสสนะครับในการที่จะ นำอิสราเอลออกจากอียิปต์ด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้เห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าว่า หนีภัยมาพบพรเนี่ยตรงเนี้ย ก็เลยหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับว่า ในข้อนี้ ปุโรหิต ชาวมีเดียนคนนี้ก็ชื่อว่า เลอูเอลนะมีความหมายว่าสหายของพระเจ้า และมีอีกชื่อหนึ่งว่าเยโท ซึ่งเป็นชื่อตำแหน่งและมีความหมายว่าพระท่านนะก็คือในอนาคตพระท่านเยโทเนี่ยก็จะเป็นที่ปรึกษาในการบริหารคนเป็นล้านให้กับโมเสสนี่เองนะครับ เป็นยังไงครับบางครั้งหนีพระเพลิงมาสู่พระพรเนี่ยหนีภัยมาพบพรของพระเจ้าได้ที่ปรึกษาคนหนึ่งละในอนาคตโมเสสต้องมีนะครับที่ปรึกษาสหาย แล้วก็นักรบได้นักรบในอนาคตก็คือโยชูวาได้ที่ปรึกษานะครับก็คือเยโทได้สหายผู้ช่วยก็คืออาโรน ก็จึงแล้วก็ได้ภรรยานะครับเนี่ยก็คือนางศิลปาในอนาคตนี้ อันนี้ก็จะจบท้ายตรงนี้ก็คือว่า บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องหนีลี้ภัยบางอย่างนะครับ เมื่อเจอคนร้ายไม่ดีกับเรา แต่ว่าพระเจ้าจะนำไปเจอ คนที่ รับเราเป็นลูกแล้วก็รับเป็นลูกเขยแล้วก็ได้พ่อตาที่เป็นนักบริหารมาช่วยเราด้วย ก็เป็นข้อคิดแก่ท่านว่าวันนี้ใครร้ายกับท่านวันนี้อาจจะต้องหลบหนีย้าย ไม่ต้องกลัว เหมือนโมเสสพระเจ้าจะให้พบกับคนที่ดีกว่า นะ คิดดูนะครับชาวมีเดียเนี่ยเป็นลูกหลานของอับราฮัมเนี่ยโดยทางนางเค ทูราอาศัยอยู่ทางตอนใต้และตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของคานาอัน โมเสสเนี่ยต่อมานะครับเขาจะอยู่ที่ ดินแดนมีเดียนี้40 ปีนะซึ่งเป็นสถานที่พระเจ้าจะทรงเตรียมเขาไว้เพื่อกิจสำคัญในอนาคตในภูมิภาคนี้ทำไมอยู่มีเดีย40 ปีครับพี่น้อง เพราะโมเสสในอนาคตจะต้องเดินในถิ่นทุรกันดาร40 ปีเนี่ยโมเสสต้องศึกษาเส้นทางให้รู้หมดเลยว่าเดินไปที่ไหนมีน้ำที่ไหนนะครับ มีกระบองเพชรเพื่อจะกินน้ำที่ไหนนะครับมีแหล่งให้อาหารสัตว์เพราะว่าคนล้านกว่าคนเดินทางมันต้องมีอาหารมีน้ำให้พอดังนั้น40 ปีของโมเสสเนี่ยในความคิดคือมาลำบากแต่ในความคิดพระเจ้าคือมาสำรวจเส้นทางก่อนเพราะในอนาคตจะต้องพาคนอิสราเอลเดินทางรอบถิ่นทุรกันดารนี้40 ปีสรุปได้นะครับ คนที่เข้ามาในชีวิตของเรา สถานการณ์ที่จะต้องพบ แม้กระทั่งดูเหมือนว่ามันจะแย่นะครับทุกอย่างมีความหมายหมด ผมจึงบอกว่า คนที่อยู่กับเราคนดีๆก็รักเขาให้มากอย่าไป ร้ายกับเขา เหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาก็เรียนรู้จากมันว่าพระเจ้าจะนำไปสู่พระพรอะไรนะครับทุกอย่าง ในพระเจ้านั้นมีเหตุมีผลแล้วก็มีความหมายทุกอย่างนะครับ